สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านนะครับ อ๋อ วันนี้จะขอนำเสนอเหรียญสวยอีกสักเหรียญหนึ่งสักรุ่นหนึ่งนะครับพิมพ์กลางพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับตัวตัดนวะแล้วก็จะมีตัวตัดทองแดงเดิมเนี่ยแจมเข้าไว้ให้เป็นจุดสังเกตกันและตัวเองก็ผมเองก็จะได้ แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็เข้ามาศึกษานะครับเพื่อให้เกิดความช่ำชองแล้วก็ชำนาญในการ ดูตัวตัดหรือดูลักษณะพิมพ์ของเหรียญต่างๆนะครับทุกคลิปทุกครั้งก็ไม่ลืมกันนะครับในลักษณะในช่องพระแท้สบายใจ Facebook ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์เลขที่บัญชีหากมีการโอนเงินกันและก็บัตรรับประกัน เวลาเช่าหาพระก็ตั้งแต่ สิบโมงถึงสองทุ่มหรือเช็คพระฟรีนะครับเช็คให้ท่านในรุ่นที่ผมพอทราบนะครับถ้ารุ่นไม่ทราบผมก็จะต้องขออนุญาตผ่านนะครับ ดังนั้นการเช็คพระถ้าผมบอกว่าดีก็แปลว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสแท้สูงแต่ถ้าผมบอกว่าเก๊ก็แปลว่าเก๊ไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสแท้มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะประมาณนั้นไม่ได้ฟันธงพระท่านใดท่านหนึ่งเก๊แท้โดยถาวรหรือว่าสิ้นเชิงนะครับต้องเรียนเผื่อทราบเรียนเพื่อทราบตรงนี้กันเอาไว้ครับเดี๋ยวไปชมเหรียญครับ ครับ ก็เป็นเหรียญสวยอีกเหรียญหนึ่งก็อยากจะมาแปะ ฝากชมไว้นะครับเป็น เหรียญที่มีความสวยงามแล้วก็มีความสมบูรณ์ของทั้งผิว ทั้งหน้าตาของพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกแล้วก็หน้าตาหลวงปู่ รูปลักษณ์จึงอยากจะมาแปะ ให้เพื่อนพ้องน้องพี่นักสะสมรุ่นใหม่ๆได้เข้ามาค้นคว้าศึกษาแล้วก็ดูรูปลักษณ์ของเหรียญที่มันมีความสมบูรณ์นะครับท่านก็จะได้ จดจำหรือเห็นจุดสังเกตได้ง่ายๆนั่นผมก็จะบ่นไปด้วยแล้วก็เล่าให้ฟังไปด้วยท่านก็สังเกตเหรียญไปด้วยก็แล้วกันแล้วก็ผมจะใช้เวลาไวๆเพราะมีเหรียญเดียวแต่ เป็นเป็นตัวตัดนวะนะครับมีพิมพ์เดียวแต่มีสองเหรียญเดี๋ยวจะให้ดูตัวตัดเทียบเคียงกันเอาไว้แล้วก็เพื่อจะได้เป็นจุดสังเกตในลักษณะที่เวลาไปท่องสนามหรือเดินสนามท่านก็จะได้มีมุมมองหรือจุดจดจำเพิ่มเติมให้ได้มากยิ่งขึ้นเท่าที่จะทำได้นะครับ แต่ก็เป็นเหรียญสวยนะครับก่อนที่คนอื่นจะ ไถ่ถามขอแบ่งปันไปซะก่อนก็อยากจะมาแปะเอาไว้นะครับก็จะมาแปะเอาไว้ให้ท่านได้ชมนี่ครับตัวตัดท่านดูเลยนะครับเพราะมีเหรียญเดียวตัวตัดแล้วก็ตัวตัดนวะจะเป็นประมาณนี้ตัวตัดนวะจำร่องไว้ดีนะครับ ดังนั้น ลักษณะความตึงของเหรียญก็จะประมาณนี้ดังนั้นก็เลยเป็นห่วงว่าเก๊เนี่ยมีมากมายนะครับแล้วก็ ทำดีขึ้นมาเรื่อยนะมีความใกล้เคียงผมก็เลยเป็นห่วงนักสะสมรุ่นใหม่ๆที่ว่าอาจจะไปเผลอหยิบจับเอาเหรียญเก๊แล้วก็จ่ายสตางค์แท้แล้วก็จะไปเจ็บใจในลักษณะเฮียครับพี่ครับวานดูให้หน่อยเพิ่งได้มาครับนู่นนั่นนี่ ผมก็ บางครั้งก็รู้รู้สึกเจ็บปวดแทนเหมือนกันในการตอบว่าผมดูไม่ดีนะครับอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับแต่การอย่างที่เรียนเบื้องต้นเมื่อกี้การดูไม่ดีก็ไม่ได้แปลว่าเก๊นะครับบางครั้งหรือการดูว่าดีก็ไม่ได้แปลว่า แท้หรือเก๊หรือฟันธงนะครับผมจะเหลือไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสพลาดนะครับแต่ว่า โอกาสพลาดเช่นว่าบอกดีครับโอกาสพลาดก็มี นะครับอาจจะไม่ดีก็ได้หรือบอกไม่ดีครับ โอกาสดีก็ได้นะครับก็จะประมาณนั้นดังนั้นถ้าเหรียญจริงผมฟันธงได้ตลอดนะครับแต่ถ้าเหรียญดูจากภาพบางทีท่านถ่ายภาพมาเนี่ยมันไม่โอเคนะครับผมก็จะ ประมาณการจากภาพถ่ายนะครับก็จะประมาณนี้นะครับท่านจำตัวนะนะครับท่านดูโค้ดตัวนะโค้ดนะครับ แล้วก็ลักษณะของเหรียญจะมีพิมพ์ซ้อนอยู่นะครับเนี่ย หลวงพ่อจะมีพิมพ์ซ้อนอยู่ความตึงของเหรียญเป็นเสี้ยนของเหรียญท่านดูนะครับเหรียญนี้มีความสวยงามมากนะครับ ผมผ่านมือหลายเหรียญนะครับก็ยังไม่เคยเห็นเหรียญไหนขนาดนี้นั้นผมก็ไปสู้มาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับไปสู้มาสูงหน่อยเพราะว่าอยากจะเอามาทำคลิปไว้นั้น เผื่อท่านใด ฟิตเหมือนผมก็ แลกเปลี่ยนกันไปไม่ว่ากันนะครับผมอาจจะบวกร้อยสองร้อยตรงนั้นนะครับก็ถือว่าผมเป็นผู้ออก ใบรับประกันสุดท้ายให้นะครับเพราะพระอยู่มาตกที่ผมเนี่ยผมรับผิดชอบตลอดนะครับ ก็ถือว่า จะว่าแรงก็แรงจะว่าไม่แรงก็สุดแล้วแต่พระไม่มีราคากลางถ้าพระสวยนะครับก็จะ เพราะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส แล้ววันนี้ก็เป็นวันพฤหัสวันครูผมจะพยายามชอบทำคลิปวันพฤหัสเพื่อ ระลึกถึงพระคุณของครูนะครับคือหลวงปู่ท่านและหลวงปู่ท่านเนี่ยเกิดวันพฤหัสอีกด้วยนะครับก็เลยทำให้ มีอีกสองเหรียญนะครับ เนื้อนวะเพิ่งมานะครับพิมพ์ในลักษณะเสมานั่งเต่าปีสามหกเดี๋ยวจะทำวันพฤหัสหน้านะครับนั้นใครมาขอแบ่งในช่วงนี้หรือขอถ่ายรูปก็ขออนุญาตนะครับพูดไว้แต่ไม่ถ่ายให้ดูแล้วก็จะหลังจากลงคลิปแล้วเพราะว่าจำเป็นต้องทำคลิปเอาไว้เผยแผ่ให้เผยแพร่เหรียญแท้เหรียญจริงแล้วก็เหรียญสวยให้เพื่อนพ้องน้องพี่นักสะสมรุ่นใหม่ได้มีโอกาสเข้ามาชมเหรียญสวยๆกันแล้วก็ได้จดจำเอาไป เก็บเป็นอะไรข้อมูลหรือ จุดจดจำ จุดสังเกตนะครับเวลาไปท่องสนาม บางคนก็ไม่มีเหรียญแท้ไม่มีโอกาสเช่าเหรียญแท้มาไว้เป็นองค์ครูก็ ตรงนี้ก็คือเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเติมเต็มเหรียญแท้ ให้ท่านได้มีเหรียญแท้ในลักษณะลักษณะไม่ต้องเช่าหาแต่เข้ามาชมได้นะครับแต่ท่านก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษในการสังเกตนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ เป็นตัวตัดทองแดงนะครับหน้าตาเหมือนกันตัวต่างตัวตัดนะครับนั้นเดี๋ยวผมให้ไปชมตัวตัดพร้อมกันนะนั้นท่านจะได้เข้าใจนะครับขออนุญาตเอามือสัมผัสนิดนึงนะผมก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับตัวตัดนวะนะครับพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกแบบนี้นะครับตัวตัดนวะเหรียญในที่อยากดุๆนะครับนั้นเหรียญจะมีความเลี้ยนโล่นต่างจากเหรียญรุ่นอื่นที่ผมอธิบายเหรียญเนื้อนวะเอาไว้นะครับ อี พี ไหนจำไม่ได้นะครับท่านไปพิมพ์ว่าเนื้อนวะเปิดโลกพิมพ์กลางนะครับคลิปผมก็มีนะครับไปดูไว้ซึ่งผมได้อธิบายไว้ว่ามันไม่ตัดมาละนั้น ที่ บางท่านพูดว่าหลังจากปี สองพันห้าร้อย มามันมีตัดมาละเนี่ยมันมันก็ไม่เสมอไปไงนั้นท่านอย่าไปคลาดเคลื่อนในลักษณะแบบนั้นอันก็ต้องเอาเป็นเคสเอาเป็นเหรียญเหรียญรุ่นๆไปเพราะว่าบางรุ่นยังตัดแบบนี้ได้อยู่นะครับตัดแบบนี้ตัดขาดเฉยเลยตัวตัดคมนะครับนี่ก็ประมาณนี้ส่วนเหรียญทองแดงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะมีมะละฉีกเล็กน้อยตามสภาพของการตัดนะครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งครับมาดูอีกฝั่งเหรียญในนะครับ เหรียญในนะครับนวะนะครับเหรียญในหน้าหลวงปู่จะอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่อยู่เหรียญในเสมอนะครับนั้นท่านจะได้จำง่ายแล้วก็ เวลาผมอธิบายผมเองก็จะได้ไว้ ไว้บันทึกช่วยจำให้กับตัวเองด้วยเวลาเข้ามาดูเข้ามาชมผมก็จะจำไม่ได้ผมก็มาดูไอ้ตัวตัดในลักษณะแบบนี้คล้ายๆกันอยู่นะครับคล้ายๆกันอยู่นะ แต่ว่านั่นเป็นตัวตัดนวะในการเล่นหาราคาก็จะต่างกันไปก็จะราคาก็จะต่างจะสูงต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็ ก็บางบางเหรียญก็หลักพันนะครับถ้าสวยๆนะครับก็แล้วแต่นะครับเรื่องพระเนี่ยผมผมไม่ได้ไปกำหนดราคาให้ใครนะครับนะแล้วก็ โคกหรือเขี้ยวบางบางคนเรียกโคกบางคนเรียกเขี้ยวก็สุดแล้วแต่จะเรียกลักษณะลักษณะหางจะเป็นแบบนี้ พิมพ์พิมพ์กลางจะเป็นตัวตัดดุ แล้วก็จะเหลือเนื้อไว้ในลักษณะประมาณนี้นะครับเหรียญในนะครับนวะย้ำนะตัวตัดนวะ แต่จะมีความคล้ายละไม้คล้ายกันอยู่จะประมาณนี้นะครับตัวตัดนวะเหรียญในจะเป็นประมาณนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับ ครับก็จะแปะเอาไว้ให้ชมกันประมาณนี้แหละนะครับก็จะประมาณนี้นะครับให้ชมกันในลักษณะเหรียญสวยๆ อ๋อเป็นพระพุทธเจ้าพิมพ์กลางเปิดโลกนะครับ อ๋อช่วงนี้ก็หน้าหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงท่านอยู่ต่างจังหวัดก็จะอากาศเย็นบ้างหนาวบ้างร้อนบ้างก็สุดแล้วแต่ก็ดูแลสุขภาพกันแล้วก็ ยิ่งซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือเรื่องโควิดนะครับผมเองก็เพิ่งฉีดวัคซีนครบ สองเข็มก็ติงเตือนฝากเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วยความห่วงใยกันนะครับถ้าท่านก็ต้องหาจังหวะหาโอกาสไปฉีดวัคซีนเพื่อความสบายใจของครอบครัวแล้วก็ คนรอบข้างแล้วก็เพื่อ อะไรเขาเรียกรับผิดชอบร่วมกับสังคมนะครับก็ดูที่ท่านสบายใจและก็ดำเนินการไปตามนั้นก็ด้วยความห่วงใยกัน คลิปนี้คงฝากไว้เท่านี้นะครับ ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านครับคลิปนี้คงฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ